เดี๋ยวเราจะมาทำเนื้อหมูแดดเดียวกันนะคะ
Yeah.
ระวังโดนนิ้วนะ
Yeah.
อ่าไหนโชว์สิโชว์ทุกคน โอ้ระวัง มาค่ะก่อนจะไปส่งของนี่เนื้อ หนึ่งกิโลนะคะ เนื้อหมูเดี๋ยวเราเราจะมาทำเนื้อหมูแดดเดียวกันนะคะ
Yeah.
อันนี้เอาไว้ก่อน แค่นี้แหละ ส่งของโอ้ยอากาศดีแดดดีค่ะแดดดีทุกวันแหละร้อนมากเลย เดี๋ยวเราจะเดี๋ยว ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่รสดี ใส่รสดีแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยแค่นั้น แล้วก็ใส่งาขาว จะมายังไม่เปิดนะคะ แค่เสียบปลั๊ก ใส่งาเยอะมาก มันมี มีสองแบบค่ะมีเนื้อหมูติดมันด้วยแล้วก็มี เนื้ออย่างเดียวเลย เรียงเรียงเรียงไปนะคะ อากาศร้อนค่ะ ร้อนมาก นี่ค่ะ ได้สามชั้น เดี๋ยวเราไปส่งของกันเนาะเสร็จแล้ว ตั้งไว้หกชั่วโมงค่ะหกชั่วโมงจะพอดีเลยไม่แห้งเกินไปค่ะกำลังฉ่ำๆข้างในชอบเพราะว่าเราเคยทำแห้งๆแล้วมันแบบมันแข็งเกินค่ะเวลาทอดเวลาเดี๋ยวเราไปส่งของกันค่ะ ไปค่ะสวัสดีค่ะ กลับมาแล้วค่ะร้อนมากเดี๋ยวมาพาทำกลับมาร้อนมากแล้วก็เลยว่าจะชงน้ำสตรอเบอรี่เย็นๆกินกันนะนี่น้ำสตรอเบอรี่ นี่เราได้ผงสตรอเบอรี่มานี่ นี่ไงผงสตรอเบอรี่แล้วเรามีตั้งเยอะเดี๋ยวเราจะชงกินกันแต่ว่าอันดับแรกเราจะมาทำอันนี้ก่อน <laughs> เรามีผลไม้ค่ะนี่ มีองุ่นแอปเปิ้ลมะเขือเทศแล้วก็แตง นี่ แตงไทยเนาะ แตงไทยเรียกแตงไทยเลยแล้วก็ชีสค่ะเราจะมาทำเป็นเสียบ เสียบ เสียบไม้จิ้มฟันอย่างนี้นะคะเสียบเสียบ กินฉ่ำๆกันหน้าร้อนค่ะโอเคเดี๋ยวเรามาทำกันนะคะ
Oh,
เออเออเดี๋ยวบอกมาค่ะทำแม่ทำอันนี้ก่อน
yeah. Yeah.
ย่าลูกย่าไม่ทำเดี๋ยวหมอมาทำ หั่นก่อนลูกเดี๋ยวหมอมาหั่นเคเซอร์ก่อนนะ
Yeah.
ฉ่ำๆเราทำอันนี้แล้วเรา <laughs> กินกินองุ่นนะลูก องุ่นไม่ค่อยเห็นเนาะมุมนี้เนาะไม่ทำร้อนมากเลยค่ะกลับมาก็ต้องแบบ หาอะไรกินซะแล้วนึกได้ว่ามีอันนี้ มีอะไรนะ มีผงสตรอเบอรี่ อ่ะโชว์เลย เอาเยอะไหม
Yeah.
ฝรั่งชอบกินค่ะ ย่า ย่าของน้องก็ทำให้กินตอน ตอนมาใหม่ๆช่วงหน้าร้อนช่วงนี้แหละ อันนี้เราต้องเอาออกด้วยไหมนี่ ออกเนาะ เหลืองๆนี่ออก โอเคใหญ่แบบไหนแบบพอดีเนาะก้อนสี่เหลี่ยมพอดี ลูกเต๋าพอดี อันนี้ชิมดิ ชิมสิเป็นไงมันเค็มไหม
Yeah.
อร่อยไหมลูก
Yeah.
อร่อยเหรอ กับผลไม้เนาะเนาะ
Mm. Mm.
เอาอีกเหรอ
Yeah.
ทำไมกินเยอะจังเลย มาไหน นี่ไงนี่ไงหมาม่าทำให้
Yeah.
มาลองจิ้มกัน
Yeah.
ไม้จิ้มฟันมันก็สั้นนิดเดียวเนาะเราเอาไม้อันนี้ ไม้แบบนี้น่ารัก
Ah, yeah.
เหรอไม้จิ้มฟันอันนั้นไม้จิ้มฟันต้องจิ้มผลไม้ก่อนลูกองุ่นนะ องุ่น นี่ ชา แล้วก็เคเซอร์ลงไปโอ้เคเซอร์เราทำมันใหญ่จังเลย
Yeah. Yeah.
แล้วก็ มะเขือเทศ
Yeah.
นี่ไง ได้แล้วลูก นี่
Yeah. Yeah.
เราต้องถ้าเอาเคเซอร์ไว้อันนี้มันก็จะตั้งได้เนาะอันนี้มันตั้งไม่ได้ ทำงี้เหรอ
Yeah.
เดี๋ยวต้องใส่องุ่นด้วยลูกใส่องุ่นเข้าไป เอาใส่มะเขือเทศแล้วก็ใส่องุ่นลูกเอาเสียบจุ๊บก็หนูเสียบแล้วไม่เก็บ เอาเสียบองุ่นเข้าไปอีก แล้วก็ใส่เคเซอร์ใส่ชีส แอปเปิ้ลด้วยเดี๋ยวมาใส่แอปเปิ้ลหั่นแอปเปิ้ลออกก่อน ได้ไหม ไม่สวยไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรค่ะ
Yeah. Yeah.
อืมระวังโดนนิ้วนะ
Yeah.
ทำตรงกลางสิลูกเสียบตรงกลาง
Yeah.
ยาไหนโชว์สิโชว์ทุกคนนี่ค่ะหนูทำค่ะ <laughs> ทำสวยไหมคะ นี่ทำนี้มันจะได้ตั้งได้ไงลูก
Yeah.
นี่ไง นี่ก็จะได้ตั้งได้แบบนี้นี่มาม่าทำมาม่า
ได้ไหม
มาม่าไม่ทำตั้งไม่ได้
ได้ไหม
เอาใหม่เหรอเอาใหม่เอาเสียบใส่เด้อ
Yeah. Yeah.
เสียบใส่นะ
Yeah.
ทำดีๆระวังมันโดนนิ้ว
Yeah.
ขึ้นด้วยนะ
Yeah. The uppy.
อืมอัปปี้ใส่อัปปี้ด้วย
Yeah.
มันต้องเอาตรงกลางลูกใส่ตรงกลางนะคะนี่ตรงกลางนี้
Yeah.
นี่
Yeah.
อัปปี้ไหม
Yeah.
อัปปี้เสียบจุ๊บ ได้แล้ว
Bye bye, bye bye.
เอาให้ป๊าป๊าเนาะ
Yeah.
ให้ป๊าป๊าเอาอีกสิเอาอีกค่ะเอาอีกค่ะไม่ต้องตั้งก็ได้นอนลงนี่แหละ
ไม่ดี
เอาไหม
ได้ไหม
เอาใหม่ค่ะ เสียบอะไรอีก
ได้
เสียบเคสเซอร์ก่อนเหรอ
Yeah.
เดี๋ยวนะเสร็จแล้วนี่ ลืมนี่เสร็จแล้ว น้องช่วยเสียบด้วยเดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นไว้เนาะให้มันฉ่ำๆเนาะ แช่ตู้เย็นไว้ค่ะ เห็นกันไหมคะ ชงน้ำร้อน น้ำข้นนะ จืด น้ำข้นจืดใส่ลงไป แก้วใส่น้ำแข็งก่อนนะคะ แก้วใส่น้ำแข็งก่อน ได้แล้ว เดี๋ยวบ่ายแก่ๆนะคะ ห้าโมงหกโมงจะไปปั่นจักรยานเล่นกันเนาะโอเคเอลิน่ามาบ๊ายบายก่อนเร็วๆเดี๋ยวเราไปปั่นจักรยานต่อเร็วๆมาบ๊ายบายก่อนมาชงอันนี้
Yeah.
น้ำสตรอเบอรี่ เร็วๆเร็วๆน้ำมีเหรอนี่ไงนี่ไงนี่ไงชิมสิเป็นยังไง
Yeah, I like Nami.
ชิมดูดสิดูดเร็วๆไม่เล่น ไงไงคะโอเคไหมคะ
Yeah.
ไม่เห็นหนูเลยไม่เห็นหนูโอเคนะคะสำหรับวันนี้เออเดี๋ยวมามาทำอีก
Yeah.
สำหรับวันนี้มาม่ากับเอลี่ขอบ๊ายบายกันก่อนนะคะเดี๋ยวบ่ายแก่ๆตอนเย็นเลยล่ะค่ะเดี๋ยวจะไปปั่นจักรยานกันโอเคนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
อร่อยไหมลูก <laughs> ปั่นจักรยานพาน้องมาโน่นป๊าป๊านั่งรออยู่โน่นเฝ้ารถอยู่โน่น
Baba, right now.
อ่า ปั่นมาอีกเมืองหนึ่งนะคะ สามสิบโลสามสิบกิโล ปั่นเล่นๆอุ้ยเอลิน่ามันโยนทิ้งอ่าขี่เปได้ไหม ถอดรองเท้าค่ะ เพราะว่าใส่เป็นรองเท้าอันนี้มา
Daddy.
สายมันเข้า ไหนหาหน้ามาสิ ลมมากเลยนะคะปั่นจักรยานมาแต่ว่ามันไม่หนาว หุ้ยเดี๋ยวลูก อาจจะแล้ว เป็นไร เป็นไร ขึ้นได้ไหม ให้หมามาช่วยไหม
Yeah.
ย่าเหรออ่านไกวเปสิ
Nine.
<laughs>
I.
นายเมื่อกี้ถอดหมวกนะไม่ยอมใส่หมวกร้อน
I.
มันแดด
Nine.
กลัวเราไม่ให้หมามาไกวอ่ะ
Nine.
อ่ะไม่ไกวก็ไม่ไกว
Nine.
เอาลงสิลงไหมล่ะ ลงเหรอไม่งงแงไม่งงแงงงแงทำไมอ่ะ
Baba.
ไม่ได้เอาของเล่นมา น้องเคยมากับป๊าป๊าหลายครั้งแล้วล่ะค่ะ อันนี้เราเพิ่งแบบ เราเพิ่งมาครั้งแรก ปั่นจักรยานมาไงคะปั่นมาเล่น แดดจ้ามากเลยนะ อุ้ย ดูดูเมฆไม่มีเลย เมฆไม่มีเลยแต่ว่าลม อากาศดีค่ะ ดีมาก ไงลูกไปเล่นตรงไหนอีกมันมีแต่สูงๆอ่ะ
Da.
อืมมีแต่สูงๆ
Da.
อืมอันนี้แหละ หนูเล่นได้อยู่
Nein.
ไหนเหรอไหนอะไร
Da. Da.
ขึ้นไม่ได้ตอนหมาม่าให้ขึ้นนะไม่ขึ้นนะมาขึ้นกับแม่เลยนะแม่พาขึ้นหน่อยดิ
No. No.
นั่งเหรอนั่งลงไม่ใช่เนาเนาน้องจะบอกว่านั่งโอ้ยเดี๋ยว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 
No.
ลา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 ไม่รู้ว่ากล้องเห็นไหมอยู่กลางแจ้ง
Da.
อยู่กลางแจ้งหมาม่าไม่ค่อยเห็นโทรศัพท์
Ja, ja, ja.
อืมป๊าป๊านู่นป๊าป๊านั่งถ่าย
Da.
ถ่ายมิวสิกวิดีโออยู่คนเดียวนะ
Ja.
อ่าโอ้ยร้อนจังเลยร้อนจังเลย
Nein.
นายเหรอไม่ร้อนเหรอทาครีมกันแดดให้นี่
Mami.
บีทำไมขี้คนเดียวลาลาลาได้ไหมได้ไหมแล้วทำยังไงต่อให้ให้นั่งเหรอ
Ja.
เออ
Ui, ui.
โอ้ยหล่นเลยนายขึ้นไปข้างบนไม่ได้ดูข้างบนนี่ปีนขึ้นไปไม่ได้เลยนี่เด็กน้อยอย่างเธอปีนขึ้นไปไม่ได้แล้วนี่
Mm.
เดี๋ยวจะตกนี่ข้างล่างนี่ได้อยู่เนี่ยปีนสิปีนสิอืมโอ้ยเก่งไปอีกไปอีกจับข้างบน <laughs> ได้แค่เนี้ยแค่นี้เหรอ
Hier.
กลัวตกเหรอ
Da.
ว้าวเก่งจังเลยไม่ให้หมาม่าจับเลยมาว่าจะจับช่วยเอ้าระวังระวังระวัง <laughs> เอาใหม่เหรอคะเอาใหม่ก็เอาใหม่ค่ะจับดีๆจับดีๆต้องขึ้นนั่งก่อนลูกขึ้นนั่งก่อนมันถึงจะได้ได้ไหม
Mai da. Ja.
อย่าเก่งจังเลยพูดระวังระวังมันลื่นนะมันลื่นนะ
Da.
อย่าเย้เก่งจังเลยดูดูอยากเล่นสไลเดอร์โอ้ยลงมา <laughs> สไลเดอร์เด็กน้อยพาพาไปซูมให้ดูนะไม่ค่อยอยากถ่ายแล้วมันจะเห็นหน้าเด็กน้อยเยอะแยะไงไปเร็วลงมาชีแล้วขึ้นไปอีกไหมไปอีกโอ้ยระวัง <laughs> ดูกางเกงมอมแมมมากเร็วเร็วเร็วสไลด์ลงมาเร็วระวังนะระวังลื่นอีกนะอุ้ยเร็วดูทางดูทาง พอหรือยัง ระวังตก เออระวังตกน่ะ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 ทำอะไร ขับรถเหรอ ขับรถหรืออะไรเนี่ย ทำอะไร ฮะ ฮะเขาตัก เขาตักแล้วเขาก็ยกขึ้นมาลูก หนูหมุนอย่างเดียวเหรอลูก
Bogdani. Bogdani.
ไปแล้ว ป้าป้า ห้าโมงเย็นแล้วนี่ เรายังเราไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเลย อยากขึ้นไปอยู่ข้างบนกลมๆ
Aduh, aduh.
ไม่ใช่ออโต้ มันคืออะไรก็ไม่รู้
Aduh.
ออโต้เหรอลูก